สวัสดีครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่อำเภอโชคชัยแล้วนะครับมาถึงอู่ที่จะ ทำการโป๊ครับนะครับ จะต้องถอยเข้านะครับผม อ๋อ อย่าไป ตรงก่อนตรงก่อน ไปไป หักเลยหักเลย ไปไป หักไปหักไป หักไปเลย
ไปแล้วพี่ดูรอบพี่เลย
ตรงก่อนตรงก่อน ตรงไปตรงไป ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวรอตรงรอตรง รอตรงรอตรง
เราต้องพี่เราต้อง
รอตรงถอยไปก่อน
เดินไปก่อน
รอตรงไปก่อน หักเลย
หักไปเลยพี่หักไปเลยหักไปเลย
หักเลย ไป ไป ดูหลังอย่างเดียว ไป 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 เดินหน้าเดินหน้า เบาๆนะ มา โอ้ ไปไป ไป ดูฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นไว้
อีกมา ได้มาก่อนมา อีก
อ๋อ
ยกที่ขวาเลยพี่
อีก อีก
มาอีกมา
พอ
ได้อีกพี่ได้อีกมาอีกเลยพี่มา อ๋อ น่าจะได้แล้วพี่
หักสุดเลย ดูฝั่งนู้นไว้
ห่างครับมาเลยมาเลยครับห่าง ชิดขวาได้เลยครับ
ไป
ขึ้นได้เลยพี่
คืนเลยคืน
ขึ้นเลยครับ ขึ้นหมดเลย ขึ้นหมดเลย
ไปไปไป
นี่ ตรงยาวเลยพี่
ตรง
ตรงเลยครับ
ตรงตรง
ตรงพี่รอตรง นี่
ไปอีก
อีกเลยครับไปไปไป
อีก อีก
ไปยาวไปยาวไป ยาวมายาวมาไปอีกไปอีกไปอีกมา
พอพอ
พอ
สวัสดีครับเจ้าของอู่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับฝากรถไว้สัก
ฝาก
15 16 17 วัน
ได้ครับพี่เดี๋ยวจัดให้เต็มที่ครับจัดให้แจ่มๆ
โอเค อันนี้ทำอะไรบ้างเกี่ยวกับรถยนต์อย่างเดียว
ทุกอย่างเลยพี่
ทุกอย่าง
ก็ รถซิ่งรถเคลมประกันรถอุบัติเหตุอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถครับพี่ครับได้ทุกอย่างเลย
ที่นี่ได้ครบเลยใช่ไหม
ครบวงจรพี่จะดัดแปลงวางเครื่อง ทำเครื่อง service ได้ทุกอย่าง
เออ
ครับพวกนี้จะเป็นงานสีก็จะมีงานสีอย่างนู้นก็รถแต่งรถโชว์
อืม
ครับจะมีรถโชว์จะมีทั้งเบนซินทั้งดีเซลครับผมได้ซึ่งก็ส่วนตัวก็ชอบเครื่องเสียง
อืม ติดต่อได้ทางไหนบ้างนี่
ติดต่อก็ Facebook วิโรจน์เฟื่องกระโทกครับ
นี่ไงนี่ไง
นี่ครับ
นี่เสื้อนี่
ครับทางนี้ก็จะเป็น
ตามนี้เลย
ตามนี้ได้เลยพี่
นี่
เป็นบริษัท
จะอยู่ในซอย
ครับจะอยู่ในหมู่บ้านหน่อยเพราะว่าเป็นบ้านเกิดเลยกลับมาซื้อที่คืนเพราะว่าใช่เมื่อก่อนก็เช่าบ้านเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อะไรแต่ก่อนทำอยู่ไหนเปิดอยู่ไหน
ผมเดิมทีตรงเนี้ยพ่อเปิดมา 30-40 ปีแล้วแต่ว่าถึงวันหนึ่งมัน มีเรื่องที่จะต้องขายบ้านโดนยึดไปอะไรทำนองนี้
เออ
วันนี้เราก็คือย้อนกลับไปประมาณ10 ปีที่แล้วผมก็เลย
กลับมาซื้อคืน
ผมตัดสินใจออกจากโรงงานแล้วก็รับงานอาจจะงานเล็กๆน้อยๆจากพวกรถชิ้นส่วนรถอะไรพวกเนี้ย
เออ อ่ะฮะ
แล้วทีนี้คนรู้จักเยอะขึ้นก็ได้รับงานสีรถ
อ่า
ใช่ก็ขยับตัวเองถีบอยู่ประมาณ 2-3 ปี
อ่า
พอมีเงินสักนิดนึงก็เลยตัดสินใจมากู้ซื้อบ้านเดิมคืน
ก็คือที่ตรงนี้คือบ้านเกิดเลย
ที่ตรงนี้บ้านเกิดแต่ว่าโดนยึดไปแล้วใช่กลับมาซื้อคืนใช่ครับ
บ้านเกิดเลย ก็เลยกลับมาซื้อคืน เออ แจ๋วเลย
<laughs> แล้วก็เป็นคนชอบเล่นรถก็ติดตามเนี่ยเครื่องเสียงเนี่ยก็คือว่าเมื่อก่อนเคยมีสมัยพวกตู้
อืม
W คางหมู120พี่
อืมอืมอืม
ใช่จะเป็นตู้กลางก็เป็น กลางกับเบสนี่คือตู้เท่ากันเลยตั้งชั้นนั่งร้านเขาเรียกนั่งร้านสูงๆเนาะ
อืม อืม
นั่งร้านสูงๆเนี่ยตั้งตู้เบสตู้กลาง ใช่ตั้งแต่สมัยนั้นเลยมีตู้ยืนด้วยพี่แต่เป็นไม่ใช่ตู้แดงนะเป็นตู้ดำ
อ๋อ
เป็นตู้ยืนผีเสื้อ
ยังเก็บไว้ไหมหรือปล่อยไปแล้ว
ผมอ่ะมือซนไง
ปล่อยไปแล้ว
ไปตัดครึ่ง <laughs> คือผีเสื้อมันผมก็เลยไปตัดครึ่งแล้วก็ทำพื้นให้มันแยกให้มันเป็น4ตู้แต่เป็นตู้ยืนของพ่อมี2ใบ
นี่ เออ เออ
แต่เป็นตู้ยืน12นิ้วมันน่าจะมีสัก8ดอก
เออ
ตู้ยืนหน้าเปิดแต่มันไม่ใช่เป็นผีมันจะเป็นคล้ายอารมณ์เจมากกว่า
อ่า
ใช่มันจะเป็น pot ล่าง
อ่า
pot ล่างนี้แล้วก็ pot ล่างนี้
อ่า
ผมก็เลยหั่นเลย
เออ
เสียดายวันนี้เสียดายเมื่อก่อนพ่อก็ใช้ขยาย ขยายทั่วไปอะแต่ไม่เป็นขยายประกอบในสมัยเมื่อก่อน
เออ
หนักอยู่นะพี่
หนักดิ
มันเป็นหม้อแปลงอะไรสักอย่างนี่แหละใช่ไม่ใช่พวกงานตลาดนะเสียงดีอยู่เสียงดีอยู่แต่ว่าผมก็อย่างว่าอายุ มันอยากมีเนาะไม่ใช่ก็อยากมีก็แต่มันก็นานมาแล้ว ก็ละลายไปหมดแล้วตอนนี้ ก็
เอาถ้างานเกี่ยวกับรถทุกอย่างงานประกันงานอะไรทุกอย่างงานสี
ครับทุกอย่างทุกอย่างพี่ งานประกัน รถอุบัติเหตุนะพี่หนักๆคือหลักๆก็คืองานสี
ก็ เออ
เกี่ยวกับงานสีคือให้ได้ก็คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับงานสีก็ให้คำปรึกษาได้ครับทำไม่ทำก็สอบถามกันได้พี่สอบถามกันได้
ครับ อืม ครับ
เรื่องราคาเพราะว่าอย่างทุกที่ราคาก็จะ อาจจะไม่เท่ากัน
อืม
ใช่เน้นเรื่องความสบายใจมากกว่าแล้วก็ดูแลหลังการขายใช่
ครับผม
แล้วก็เนี่ย พอเครื่องเสียงเนี่ยได้มา จับรถพี่แซมเนี่ยใช่อันนี้ก็จะเป็นทีมงานไงจะลงงานให้เต็มที่
<laughs> อันนี้ก็จะมาให้โป๊ครับผม
ครับเตรียมพื้น
เตรียมพื้นครับผมรอเพ้นอย่างนะครับ
รอ paint แต่ว่าก็อย่างว่าพี่ตอนนี้มันเข้าฤดูงานแล้วเนาะ
อืม
เราเป็นงานพี่แซมแกเยอะก็เดี๋ยวเอาอัดให้เต็มที่ก็คือถ้าพื้น ทันได้ paint ก็ดีนะแต่ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม ครับผม
ครับ
ตามนั้น
ครับพี่
นะ ก็ มาฝากไว้ละฝากไว้ที่อู่นะครับผมนะฮะ โรดกระดาษครับผม โชคชัย แต่ดีลงานต้องดีลงานผ่าน
สวัสดีครับ
เสียเอกชัยนะครับผมนะฮะเพราะผมดีลผ่านเสียเอกชัยแต่เขาเป็นเพื่อนกันนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่า
ของผมจะ ดูแลในเรื่องของการตลาด Marketing ครับผมใช่คือจะดูแลตรงนี้ดู
ก็แล้วเอารถเจ้าของมาทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปที่รถกันหน่อยว่ามีอะไรเด็ดบ้าง
ไป มาทำอะไรอีกเนี่ยผม
อ่า
ถือว่า
ก็ยังงงเลยนะ
มายาก
เฮ้ย ไม่หยุดอัปเดตกับเขาเลยบอก
ใช่ครับ อันนี้ก็ หนึ่งที่เราเห็น แปลกหน้าไปก็คือ ตู้ครับเราลงตู้ใหม่ทั้งหมดเลย
อ๋อ อันนี้ใบใหม่จาก WSS
ใช่ครับใช่ครับ
เสียงกลาง
ใช่ครับ
ไปเอามาตอนไหน
ผมสั่งไว้นานแล้วแต่ว่าไม่มีเวลา คืองานค่อนข้างเยอะครับก็ไม่มีเวลาก็ได้อันนี้ได้ฤกษ์มันจะออกพรรษาแล้วก็เลยต้องรีบทำครับตอนนี้
เอาแล้วไม่เปลี่ยนกระจกไปเลยบอก
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
<laughs> ในมันกำลังทำแบบโล่งๆแล้ว
อ่า
เอาสรุปแล้วนี่คือข้างหน้านี่จะแปลงใหม่หมดเลยใช่ไหมนี่
ทุกอย่างครับใหม่หมดครับอันนี้คือจะใหม่หมดเป็น
ด้านหน้านี่นะ
ใช่ครับจะเป็นโฉมใหม่ทั้งหมด
จะเป็นโฉมใหม่
ใช่ครับใช่
โอ้นี่ยอมตัดเลยนะนี่
อ่าใช่ครับใช่
ไม่งั้นก็ยัดตู้เข้าไม่ได้
ใช่ครับใช่
อะไรใหม่อีก
อ่า ตู้ลำโพงนี่คือใหม่100%นะหน้าหลังใหม่100%
เพราะตอนนั้นประกาศขายแล้วไม่มีคนอยากได้ไม่มีคน
อ่านี่ครับก็
ซื้อ เฮ้ย เฮ้ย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  เอ้าอันนี้เอามาขับกลางแหลมแน่นอนเลยใช่ไหม
ขับเบสครับตัวนี้ตัวแรง
เอ้ย เอาตัวนี้นะ
ใช่ครับใช่แรงมาก
เอาแล้วทำไมไม่ใช่ของแกทั้งเซตเลย
ผม มันมีสไตล์เนาะครับแล้วแต่คนชอบครับอันนี้คือผม
อ๋อยังชอบน้ำเสียงของตัวนั้นอยู่
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหม อ่ะพูดง่ายๆยังชอบน้ำเสียงเสียงกลางตัวนั้นอยู่
ครับผม
เป็นโฮนิกใช่ไหมโฮนิกกับ
ใช่ครับใช่
TDK ไอ้แสดงว่าวอเทคนี่ปล่อยไปหมดแล้วบอก
ปล่อยไปหมดแล้วครับที่ผมใช้ก็คือสำหรับผมนะครับ
อ่า
ผมว่ามัน headroom มันไม่มีให้ผมใช้แล้ว
อ่า
ใช่ก็เลยต้องเปลี่ยนตามยุคตามสมัย
อืม อันนี้แท่นละเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้30,000 กว่าบาทครับ
30,000 กว่าบาทเนาะ
ใช่ครับ30,000
ของเอกชัยเนี่ยใช้ WS ขับเบส3แท่น channel ละกี่ดอกเนาะ
Channel ละ3 ดอกครับ
channel ละ3ดอก
ใช่ครับ
เฮ้ยข้างหลังก็ลงตู้เอาตู้ลงหมดแล้วบอก
ลงก็คือลงหมดแล้วครับตอนนี้ข้างหลังนี้ว่างยังไม่มีเวลาขึ้นคือตู้ทุกอย่างมีพร้อมหมดแล้วครับ
แสดงว่าจะเป็นตู้ใหม่หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ๆคือที่ผมลงประกาศขายนี่คือระบบเสียงนี่คือใหม่นะครับ อ่า
เอาแล้วถ้าทำเสร็จนี้จะขายอีกไหม
ก็ถ้าคือยังขายราคาเดิมเนี่ยครับ
<laughs> จริงเนี่ย
จริงครับจริงครับ
อันนี้มัน power เนี่ย power ก็ใหม่ เสียงกลางหน้าใหม่
อันนี้ผมลงทุนตอนนี้นะน่าจะ6-7 แสนบาทครับที่ซื้อใหม่ลงไปเมื่อไม่กี่เดือนมาเนี้ยครับ6-7 แสนบาท
โอ้เอาแต่ถ้ามีคนสนใจก็จะขายราคาเดิม
ใช่ครับใช่ๆ
หรือติดต่อกับเสี่ยเอกชัยมาแล้วกัน
ใช่
มาพูดคุย
คันนี้ระบบเสียงค่อนข้างสมบูรณ์เลยครับตัวนี้
โอ้เจ๋วเลย หรือแม่ใครจะทำสีรถเพ้นรถ
ใช่ เดี๋ยว งานสีรถอันนี้คือของพี่บองດໍจะเป็น ช่างอันนี้ ยินดีนำเสนอเลยครับคนนี้อันนี้คือคัดมาให้พี่บองດໍเลย ใช่
ไม่หรอกแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันกับเสี่ยเอกชัยนี่แหละพวกผมก็ต้องดิวกับเสี่ยเอกชัยเพราะหนึ่งเสี่ยเอกชัยต้องคุมมาตรฐานให้ผมไง
ใช่ครับใช่ๆได้ครับได้
เพราะพวกผมไม่ค่อยมีเวลามา ก็เหมือนว่า เสี่ยเอกชัยก็ต้องมาคุมมาตรฐานเอาเองเพราะมันเป็นหน้าเป็นตาของเจ้าของดิ
อันนี้คือผมจะอยู่นี่ทุกวันครับคือจะดูทุกวันเป็นคน ทุกอย่างครับทุกอย่างคือพวกวัตถุดิบพวกอะไรนี่คือจะเป็นคนคุยคน ไปเบิก จะเป็นผมจะเป็นทั้งหมด
เพราะพวกผมดีลงานผ่านเสี่ยอยู่แล้วนะผ่านเสี่ยเอกชัยอยู่แล้วแล้วทีนี้เสี่ยเอกชัยก็ต้องเป็นหูเป็นตาให้พวกผมนั่นแหละ
ก็คือ สบายใจได้ครับเรื่องพวกนี้คือจะทำให้มันใกล้100มากที่สุดครับ คือพี่บองດໍให้ผมมา100ผมก็จะพยายามทำให้มันใกล้100มากที่สุดครับ
ครับผม
อ่า
แต่คันนี้ผมยอมรับนะ <laughs> เจ้าของขยันอัปเดตของมากเลยนั่น
ก็นี่แหละเจ้าของคันนี้ไม่เคยออกงานนะครับ ไม่เคยออกงาน
แต่ทำว่าอยากทำมันเนี่ยนี่แหละ
ใช่ครับใช่คือว่า
ทำว่าอยากทำ
ก็คือผมเจอเหตุการณ์แบบว่า อยู่ในสังคมคือเราถ้าเราไม่มีนี่เราพูดกับเขาลำบาก
เออจริง ว่าเราอยู่กับเครื่องเสียงต้องมีตัวอย่างให้เขาดูให้เขาฟัง
ใช่ครับ อันนี้คือเป็นสินค้าตัวอย่างเป็นสินค้าตัวอย่างค่อนข้างที่จะแพงครับหมดไปเกือบ2
อืม
ล้านแล้วนี้
ก็เหมือนถ้าผมจะทำรถแห่ผมอยากซื้ออุ้ยผมอยากได้ WSS แต่มันยังไม่มีให้ผมฟังแนวนี้แต่ว่า WS ขึ้นรถแห่หลายคันเลยนะ
อ่า
ของ Safe Music นี่กำลังเป็นกระแสอะไรนะ
มันไม่ใช่ตู้ลำโพงที่ดีที่สุดนะคือแต่ใช้แล้วสบายใจที่สุดครับด้วย
เออเจ้าของก็ดูแลดีด้วย
ใช่ครับด้วยอะไรหลายๆอย่างครับ
นะ เออ
ที่ใช้นี่เพราะไม่ใช่เพราะว่ามันดีที่สุดนะที่ใช้เพราะว่ามันสบายใจสุดๆแล้วตอนนี้
อืม
อันนี้แหละที่เรียกใช้
พอเซฟก็เอาตู้เขาก็ WSS ทั้งหมดอะของเซฟอะนะคันนี้ก็
ใช่ครับ
WSS ทั้งคันอะ เออ Power ก็เริ่มมาแล้ว Power ของ J-Off ก็เริ่มมาแล้ว
ใช่ครับใช่เริ่มมา
สุดยอดเลยแต่ดอกลำโพงเป็นของ PR ถูกไหม
อ่ ลำโพงนี่คือจะเป็นของป๋าไพรัตครับใช่ครับ PR Audio
ใช่ของ PR นะ
ครับผมใช่
ดอกลำโพงเป็นของป่าไพรัต PR Audio ครับผม
คันนี้น่าจะเป็น Alphard นะ Alphard แท้
ก็คือทำให้ทางนี้ก็แปลงให้เลยบอก
ใช่ครับสายแปลงคือเราต้องมาสายตรงเลยครับ
เออเอาจะเป็นหน้าเอาผาดนะ
ใช่ก็คือไฟก็จะเป็นไฟสมัยใหม่เลยก็คือเอาสมัยใหม่ไปเลย
เออเจ๋ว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  ไหนๆก็ทำแล้วมันต้องทำให้มันสุด
น่าจะตอนนี้กระเป๋าน่าจะสุดแล้วครับพี่
<laughs> อย่าเพิ่งว่างั้น เอา
อา
อ่ะมาฝากรถไว้อยู่นี่แหละครับพี่น้องครับผมนะครับก็ถ้าสนพี่น้องไม่ว่าจะเป็นรถใช้งานทั่วไป
ตัวนี้ก็คือรับงานใช้งานทั่วไปเคลมประกันงานสีงานแก้งานแปลงหน้าทีนี้รับจบหมดนะครับ
อืม
ใช่รับจบหมดเลย
ส่วนผลงานก็เนื้องานเดี๋ยวให้เสี่ยเอกชัยคุมงานให้ แล้วก็เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวถ้ามีเวลา จะมาดูครับผมเพราะมัน
ครับผม
ที่สัญญากันก็คือ10ประมาณ15วันตามหลัก15วันแต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
อ่าครับใช่ครับใช่ตัวนี้
ก็ไม่เป็นไรถ้าสภาพอากาศมันยังไม่ได้ถ้าโป๊งานมันอาจจะมีเลทบ้างก็ไม่เป็นไร
มัน
แต่ว่างานที่รับไว้ก็ประมาณ น่าจะประมาณ20วัน20วันงั้นน่าจะเสร็จแล้ว
อ่าถ้าเขาถ้าอากาศดีอา
ถ้า โป๊นะ โป๊กับ
ใช่
รองพื้นนะ
อาใช่
อันนี้คือพวกผมยังไม่ซีเรียสเรื่องสีนะ พวกผมซีเรียสแค่ว่าโป๊แล้วก็รองพื้นขาวให้พวกผมได้ออกงานก่อน
ใช่ อาๆๆ
ถ้างานสีไม่ถ้าเพ้นสีไม่ทัน ก็ตามที่คุยกันรายละเอียดนะครับประมาณนั้นนะ โอ้ดีนะมีที่จอดมีอะไรให้ครับ
ก็คือที่ผม คุยเกริ่นกับพี่บองดำไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่อยู่ที่ร้านก็คือว่าผมอะ
อืม
ถ้างาน งานสีรถแห่ถ้ามีช่องทางก็คือผมอะอยากจะเปิดเป็นอู่อันนี้คือผมก็มาคุยกับเพื่อนดูว่า
อืม
มันพอจะมีช่องทางเดินช่องทางการทำธุรกิจ
อืม
ก็เลยต้องลองดูครับเดี๋ยวลองดูว่ามัน
อืม
ไม่เสียหลายครับ
ก็รอดูคันนี้แล้วกันคันแซมซาวแล้วกัน
ก็คันนี้ฝากพี่บองดำช่วยถ้าถูกตาถูกใจก็ฝากโปรโมทด้วยแล้วกันนะครับพี่
ก็ถ้าเสี่ยเอกชัยแล้วก็เจ้าของอู่เขาทำให้มันออกมาสวยมันก็จะเป็นหน้าเป็นตาเพราะมันอยู่กับสื่อพวกผมอยู่แล้ว
ได้ครับตอนนี้
ก็เป็นหน้าเป็นตาของทางอู่ทางเสี่ยเอกชัยแล้วกันเผื่อว่ามีทีมงานรถแห่อะไรเขาอยากทำอ่ะก็ให้เขาติดต่อกับทางเสี่ยได้เลย แต่ก็ต้องรอดูผลงานคันนี้ก่อน
ได้ครับผมจะมีงานส่งงานรถแห่อันนี้คือน่าจะเป็น WS เต็มลำอยู่ที่ห่างจากบ้านผมประมาณ7 กิโลเดี๋ยวผมจะให้พี่บองดำมารีวิวอีกรอบหนึ่งคันนั้น
ได้
คัน
ยินดีเสมอครับ
เพิ่งได้มาเพิ่งได้โปรเจกต์มาผู้ลูกค้าเพิ่งติดต่อมาเซ็นสัญญาเรียบร้อย
อืม
เดี๋ยวคือรับจบที่ผม
อ่ะโอเคได้เลย
อืม
ติดต่อก็ เฟซเดิม
เฟซเดิมครับใช่เฟซเดิมครับผม
เอกชัยอิเล็กทรอนิกส์ถูกไหม
อิเล็ก ใช่ครับใช่ครับ
เบอร์โทร
0887201348ครับ
ครับผมมีอะไรอยากผ่อนสินค้าก็ติดต่อเสี่ยเอกชัยแล้วกัน
อันนี้นะคือขึ้นชื่อเรื่องเงินผ่อนก็คือต้องที่ผมเลยครับ
เออ ถ้าอยากผ่อนเครื่องเสียงเกี่ยวกับเครื่องเสียงก็นี่
อันนี้ก็ผ่อนได้นะครับเนี่ย
อันนี้ก็ผ่อนได้ป่ะ
นี่ใครอยากผ่อนอะคุยกันนะมาคุยกันนะ
คันนี้นะ
ใช่ครับ
แต่ต้องรอแปลงหน้าให้มันเสร็จก่อน
คือคันนี้ถ้าอยากผ่อนมาคุยกัน
ถ้าอยากผ่อนคันนี้ก็เดี๋ยวรอแปลงให้เสียเขาแปลงหน้าให้มันเสร็จก่อนครับงานสวยแน่นอนผมว่า รอบนี้แกน่าจะทำหน้าเป็นอาพาธด้วย เฮ้ย
ก
อยากจะเห็นผลงาน
็ อันไหนที่มีคนติชมคือผมจะแก้เลยครับ
อืม
ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงถ้าอันมันติดตรงไหนคือผมจะพยายามแก้เลย
อืม อืม
เอาคำติชมของพี่ๆมาแก้ไข
อืม
เราจะไม่ไป อะไรนั่นคือเขาติมานั่นแสดงว่ามันไม่โอเคเราก็มาพัฒนาให้มันดีขึ้น
อืม อืม ก็ตามนั้นเนาะ
ใช่ครับ
เอาอยาก ก็ไม่ได้ฝากอะไรหรอกก็ฝากครับผมถ้าชอบ WAS โดยที่ว่ายังไม่มีเงินแบบเงินถุงเงินทางที่จะ ซื้อเป็นชุดก็ถ้าอยากผ่อนนะครับก็ติดต่อเสี่ยเอกชัยนะครับเจ้าเดียวครับไว้ใจได้คนนี้ครับผมนะก็
เจ้าเดียว
กิ่งกลางเข้ามาเลยละกันปรึกษากันเนาะคุยกันรายละเอียดนะครับผม
ครับผมได้ครับได้ครับ
หรือถ้าจะผ่อนคันนี้ ก็ มีให้ผ่อนแต่ก็ต้องมาคุยกันก่อน
อ้าวก็คือถ้าจะผ่อนนะคือต้องให้พี่บองดำพามานะครับอันนี้คือ
ต้องให้ผมเหรอ
ให้เครดิตพี่บองดำนะครับถ้าจะผ่อนนะคันนี้อ่า <laughs>
อย่าเอาผม เป็นตัวประกันสิ อ่ะก็เดี๋ยวราคาก็ ถาม เสี่ยเอกชัยโดยตรงดีกว่าคุยรายละเอียดกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเสี่ยจะพิจารณาเองว่าถ้าสำหรับใครที่อยากผ่อนอยากได้คันนี้ไปรับงานหรืออยากผ่อนเสี่ยจะดูที่เครดิตก่อนดูความเป็นไอ้นู่นเสี่ยมีเขาเรียกอะไรนะมีเซนส์ในการดูอยู่แล้วผมเชื่ออย่างนั้น อ่ะก็หรือใครจะซื้อเงินสดราคาเท่าไหร่ประมาณตั้งไว้
ตอนนี้อยู่ที่ 1.29 ล้านครับ
1,290,000ถูกไหม
วันนี้ผมลดให้ 90,000 เหลือ 1.2 ล้าน
1,200,000ถ้วน
อันนี้คือระบบเสียงใหม่นะครับ
ระบบเสียงใหม่ 1,200,000ถ้วนถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คันนี้นะ โอ้แต่ผมเห็นแกดัดแปลงแกทำนู่นทำนี่ทำนั่นผมว่ามันหมดเยอะนะเพราะมันไม่ได้ทำเสร็จทีเดียวเนาะ
ครับใช่ครับ
ไอ้ตู้เก่าก็เอาลงหมดแล้วก็ขึ้นตู
ไม่เอาครับไม่เอาครั้บ
ใหม่แล้วนะเนี่ย
ไม่เอาครับตู้เก่าไม่เอา
เป็นตู้ใหม่หมดแล้วนะ
ใหม่ 100%
จริงๆ เอาโอเค ก็มาฝากรถไว้กับทางทีมงานเอกชัยมิวสิกเอกชัยมิวสิกจ้ะเอกชัยอิเล็กทรอนิกส์ครับผม ที่นี่นะครับแล้วก็อู่ก็อยู่ที่โชคชัยเด้อ ถ้าใครอยากทำอะไรหรืออยากปรึกษาอะไรก็ติดต่อได้ที่เอกชัยอิเล็กทรอนิกส์แล้วกันครับพี่น้องครับผมฝากไว้อยู่นี่แหละประมาณ 15 วันถ้า เสร็จไม่ทันก็น่าจะ late มีเวลา late ให้อยู่ครับ